สวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ ตัวนี้เป็นเอ่อ นี่นะฮะ เปิดไม่ติดเพราะไฟใช้ไฟเกินนะครับ มีแผ่นเพจ แซด เค เอส สอง หนึ่ง ไหมครับ รับหนึ่งชิ้น อ๋อ โอเคได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปตรวจเช็คเนาะนะฮะ เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ อาการไฟเกินนะ อาการยอดฮิตของ เอ เอส สองหนึ่ง เนาะ แต่หลังๆ เอ เอส สองหนึ่ง พี ไม่มีอาการนี้แล้วนะ เพราะว่าเขาทำมารองรับไฟ ห้าสิบ โวลต์แล้วนะฮะ เพราะว่าที่ส่วนมากที่เกินก็เกินเพราะว่าจากเอ่อตัว step up เนาะ ส่วนมากก็ลืมปรับไฟอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยมีนะครับที่จงใจแบบ จะใช้ไฟเกินอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าอย่างตัว เอ่อ อะแดปเตอร์ส่วนมากมันก็ ยี่สิบสี่ โวลต์อะไรอย่างงี้นะครับ จะมีตัวเดียวเลยนะคือปัญหาเลยคือตัว step up นะครับ บางทีเราก็ถ้าเป็นมือใหม่อะไรเงี้ย หรือไม่ก็มือเก่าก็ได้ ไม่แน่ บางทีอาจจังหวะเผลอนะครับ ลืมแบบ ลืมปรับไฟนะครับเนาะนะฮะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอตรวจเช็คแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ นี่ regulator ตัวนี้นะครับ หลัง หลังทะลุเลยนะครับ regulator ตัวนี้นะครับ หลัง หลังทะลุเลยนะครับ แต่ว่าประเด็นของมันคือถ้ามันเกิดอาการไฟเกินเนี่ย ถึงเราจะเปลี่ยน regulator ไปนะครับ มันก็จะไม่หายนะ มันก็จะ มันจะหายนะครับ มันจะแบบ มันจะติดนะครับ แต่ว่ามันจะมีอาการอีกอาการหนึ่งก็คือเสียงไม่ดังเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ว่า เอ่อ ไฟมัน จะทะลุนะครับ ทะลุผ่าน regulator ไปนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะไปหา เอ่อ ภาคขยายในส่วนอื่นเนาะนะครับ ไปหาภาคขยายเนี่ยเข้าชุดบนเนี่ย เดี๋ยวผมลองป้อนไฟที่ สิบห้า โวลต์แล้วกันเนาะ เพื่อไม่ให้มันแบบ ไม่ให้มันรุนแรงมากนะครับ นี่นะฮะ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลองวัดไฟดูก่อน เดี๋ยวเราลองเทสไฟดูเนาะ ตัวนี้เป็น เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ เป็นคลิปตรวจเช็คนะครับ ก็เผื่อๆ ก็มีเพื่อนๆทักมาหลายคนไง เออว่าเออเนี่ยมันไฟเกินนะ ตรวจเช็คยังไงอะไรไงอะไรเงี้ย ผมแนะนำไปเนาะ เพราะว่า บางทีถ้าเกิดผมอธิบายเป็นคำพูดหรือเป็นตัวอักษรไปเงี้ย ไอ้เป็นพิมพ์ไปเงี้ย มันอาจจะ เอ่อ เพื่อนๆอาจจะแบบไม่เข้าใจหรืออาจจะเข้าใจผมไม่แน่ใจ แต่ว่า คือทางที่ดีเนี่ย ผมทำเป็นวิดีโอเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับ นี่นะครับ ไฟเข้ามาแล้วนะครับ สิบหก โวลต์นะครับ สิบหก โวลต์นะครับ สิบหก โวลต์นะครับ เข้า regulator นะฮะ สิบหก โวลต์นะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟออกนะครับ เนาะ ก็ถ้าไม่มีไฟออกก็เบื้องต้นเราก็ เดี๋ยวลองเปลี่ยน regulator ดูก่อนนะครับ ไปทีละ step เนาะ เพราะ regulator ตัวนี้เปลี่ยนง่ายอยู่แล้ว แล้วมันก็จะมีเยอะอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมหาเอาจากตัวเก่าๆแถวนี้เนี่ย น่าจะมีอยู่นะครับ ผมลองตัวนี้ก่อน ผมก็จะมีอยู่เยอะอยู่นะฮะ เพราะว่า บางทีผมใช้แล้วมันเสียผมก็ขี้เกียจซ่อมของตัวเองอะนะ อันนี้น่าจะมีใช้ได้อยู่ เสียบ supply มีการดังแต๊กแต๊กแต๊กนะฮะ ผมยกมาจากตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ ไหม้เลยนะครับ หลังทะลุเนาะ ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยน regulator แล้ว นะฮะหนึ่งตัวไปแล้วนะครับหนึ่งตัวก่อนนะครับ ประเดิมไปเลยหนึ่งตัวนะครับ ตัวเก่าเก็บไว้ก่อน หลังแตกไปแล้ว เดี๋ยวผมป้อนไฟที่ สิบหก โวลต์นะฮะพอเอาไม่รุนแรงนะครับ อาการที่ได้ก็คือ นี่นะฮะ การที่ตามมาเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะนี่นะฮะ เปิดติดนะ ไฟกระพริบนะครับ เชื่อมบลูทูธได้นะครับ นี่คืออาการที่ผมอาการที่ประจำเลยนะครับ ที่ผมจะทำให้ดูนี่นะ ก็คือ พัดลมจะหมุนตัดหมุนตัดนี่นะครับ นี่คืออาการจากที่เราไฟเกินนะ แล้วเราก็เปลี่ยน regulator แล้วนะครับ ตอนนี้มีไฟเข้ามาเลี้ยงระบบแล้ว จากตอนแรกที่เปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้คืออาการหมุนตัดอย่างเงี้ยคือเอ่อระบบ ยังไม่เจอ ภาคขยายนะครับภาคขยายยังไม่ทำงานนะครับ นี่นะฮะขึ้นนะฮะ Wuxi Audio นี่นะฮะ พอเรา connect ปุ๊บนะฮะมันก็จะ ไฟมันจะหยุดกระพริบเนาะนะครับ เชื่อมต่อแล้ว แต่ว่าพัดลมก็จะหมุนตัดหมุนตัด ตอนนี้คือตอนนี้ถ้าต่อก็คือก็จะเสียงไม่ดังนะนะครับ เสียงลำโพงไม่ดัง นะครับ นั้นเราก็ต้องมาเช็คกันต่อนะครับ ตอนนี้ถึงเราจะต่อลำโพงก็เสียงมันก็จะไม่ดัง เนาะ เพราะว่าภาคขยายยังไม่ทำงานนะครับ ยังไม่ครบเงื่อนไข ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า เออ มัน เป็นเพราะอะไรในนี้นะ นะครับ โอเค นี่นะฮะ มีบอร์ดใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ผมว่านะ แทบจะไม่ได้ใช้เลยมั้งนะฮะ ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ ผมว่าน่าจะแบบเปิดซิงเลย พอเปิดปุ๊บก็แบบ ไฟเกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดับเลยนะครับ ผมว่า <laughs> งานเข้ากันไปนะครับ โอเคนะฮะ เบื้องต้นนะครับ ถ้าผมเสียบไฟเนาะ มันก็จะมีอาการเดิมอยู่เนาะ ก็คือเนี่ยนะฮะ เอ่อ พัดลมก็จะหมุน หมุนหยุด หมุนหยุดนะครับ นี่นะ หมุนหยุด หมุนหยุด นะครับ โอเคนะครับ วิธีเช็คนะครับ เบื้องต้นนะครับ นี่เนาะ R อาร์ สิบเอ็ด นะครับ อาร์ สิบเอ็ด นะครับ ให้ดูนะครับ อาร์ สิบเอ็ด อยู่ตรงนี้นะครับ ให้จิ้มตรงนี้นะครับ มันจะต้องได้ สิบสอง แล้วก็จิ้มอีกฝั่งนี้ก็นะครับ จะได้ สิบสอง อาจจะได้ สิบเอ็ด กว่านะครับ อาร์ สิบเอ็ด นี่นะฮะ สิบสอง นะครับ ตามสเปคนะครับ นี่นะครับ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ โอเค ทีนี้ไฟส่วนนี้จะไปเลี้ยงนะครับ ระบบข้างบนนี้นะครับ Op Amp เลี้ยง Op Amp ส่วนหนึ่ง นี่นะครับ Op Amp นี่นะฮะ Op Amp นะครับ นะฮะ และส่วนหนึ่งก็จะมาเลี้ยง เอ่อ regulator ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะทำหน้าที่จ่ายไฟให้บลูทูธนะครับ นี่นะฮะ สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ สิบสอง นี้นะ ไฟตัวนี้จะไปเลี้ยงบลูทูธนะครับ ก็คือตัวนี้บลูทูธทำงานละ โอเค ตัวนี้ครบจบแล้วนะครับ Op Amp มีไฟ บลูทูธมีไฟนะครับ คือเหมือนจะทำงานนะ นี่ Op Amp นะครับ แต่ประเด็นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ก็จะมี เอ่อ ตัวนี้เป็นลายไฟนะครับ เป็นลายไฟ ไฟเข้าภาคขยายจะมีสองส่วนนะครับ เพื่อนนะครับ มีเข้าด้านล่างนะครับ เข้าด้านล่างก็คือ เอ่อ เมนไฟนะครับ ก็คือโวลต์อินพุตเลยนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ กับวงจร control ภาคขยายนะครับ วงจร control ที่อยู่ในภาคขยายนะครับ ตัวนี้จะ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะจิ้มด้านบนนะครับ เพื่อนนะครับ เราจิ้มด้านบนนี่ครับ เนี่ยมันจะมี อาร์ ห้าสี่ อาร์ สิบเก้า อาร์ ห้าสาม อาร์ สาม อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ ห้าสอง เนี่ย สาม เนี่ย หกตัวนี้นะครับ หกตัวนี้นะ เราจะจิ้มด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างสลับกันนะครับ ทั้งสองด้านจะต้องมีไฟนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ หกตัวเนี้ย ทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมถอดพัดลมเนาะ เดี๋ยวมันช็อตเนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูก่อน ครับ อาร์ ห้าสี่ นะครับ เดี๋ยวผมเอามิเตอร์มาวางนี้เลย จะได้เห็นเนาะ อาร์ ห้าสี่ มีไฟเข้านะ โอ้สายหลุด ปลั๊กหลุดนะฮะ นี่นะฮะ สิบสอง นะครับ อาร์ ห้าสี่ นี่นะฮะ ขาล่างนี้ฮะ ขาล่างนี้ไม่มีไฟนะครับ นี่นะฮะ เข้ามีนะครับ ออกไม่มีนะครับ ตัวนี้นะ เข้ามีนะครับ ออกหายนะครับ เข้ามีนะครับ ออกหายนะครับ เข้ามีนะครับ ออกหายนะครับ นี่เข้านะครับ ออกหายเหมือนกันนะครับ นี่เข้า ออกก็หายเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ภาคขยาย ภาคขยายสองตัวนี้เสียไปแล้วนะครับ นะฮะ เราต้องเปลี่ยนภาคขยายทั้งคู่นี้นะครับ เปลี่ยนทั้งสองคู่ เปลี่ยนทั้งคู่นี้ แล้วก็เปลี่ยน R ตัวนี้ เปลี่ยน R นี่ครับ สามตัว หกตัวนี้นะครับ เปลี่ยน R สาม หกตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาคขยายคู่นี้นะครับ นะฮะ ลองดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนแล้วมันจะดังเลยนะครับ เปลี่ยนแล้วอาจจะมีเงื่อนไขอื่นอีกนะครับ ที่มันโดน เอ่อ ไฟเนี่ยพาดไปถึงนะครับ อาจจะเปลี่ยนภาคขยายแล้ว เปลี่ยน R แล้วอาจจะไม่ดังนะครับ นี่ผมวิธีการตรวจเช็คนะ ให้รู้ว่าตอนนี้ภาคขยายของเราเสียแล้วนะครับ ซึ่งส่วนเรื่องการเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ เป็นเรื่องของทางแบบ มันเป็นเรื่องของการแบบ เหมือนเป็นการทดลองนะ ซึ่งเนี่ยตอนนี้เรารู้มันเสียแล้ว เราก็ต้องใส่นะครับ ก็เบื้องต้นต่อไปก็ต่อไป step ที่สองก็คืออีกแบบหนึ่งนะครับ แบบหนึ่งก็ให้เอา เอ่อ มิเตอร์เนาะ ปรับโอห์มมิเตอร์ แต่ส่วนมากจะไม่ช็อตรุนแรงถึงขนาดนั้นนะครับ ให้เราวัดเจอนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองวัดดูก่อนนะครับ ปรับโอห์มมิเตอร์นะครับ จิ้ม นี่นี่ช็อตรุนแรงเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ เราวัดขาบนไม่ช็อตนะ วัดขาบนขึ้นประมาณนี้นะครับ วัดขาล่าง นี่นะครับ ช็อตเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ทุกตัวเลยอ่ะ เนี่ย อาร์ ห้าสี่ อาร์ สิบเก้า อาร์ สามห้า โอ้ อาร์ สาม อาร์ สอง โอ้ อันนี้ สามสิบ กว่าโอห์ม ช็อตทุกตัวเลยนะครับ เนี่ย ภาคขยายช็อตหมดเลย เอ้ย ช็อตสองตัวนะครับ ช็อตทุกขา เอ่อ ไฟ เอ่อ ไฟเลี้ยงระบบนะครับ input นะครับ ไฟเลี้ยงระบบชุดบนเนี่ย เป็น ตัวนี้เป็นวงจรนะครับ เป็นวงจรภาคขยายเนาะ แล้วตัวนี้เป็นไฟขยายเนาะ ภายใน ไอ ซี ก็จะมีวงจรขยายเขาอยู่เนาะ นะฮะ นี่นะฮะ วงจรภายในเขาเนี่ยช็อตหมดเลยครับ วิธีก็คือเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนและอาจจะต้องเปลี่ยน R ด้วยนะครับ ถ้าไฟไม่ออก แต่อีกมีอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรายก มาลุ้นว่าเราจะเปลี่ยน R ดีไหมนะครับ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนหรือเปลี่ยนภาคขยายอย่างเดียวนะครับ ให้เราเออเราเอานี่นะฮะเรายกภาคขยายออกก่อน ทั้งสองตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมยกออกไว้ก่อนนะครับสองตัวเลยนะครับ ตอนนี้สองตัวเนี่ยช็อตอยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ประเด็นที่เราต้องการทราบก็คือว่า เราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ นอกจากสองตัวนี้นะครับ ตัวอื่นต้องเสียต้องเปลี่ยนด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าการที่ไฟมันเกินเนี่ยมันมันแวบเข้ามาในระบบเนี่ย มันจะมันก็จะทำลายหลายอย่างนะครับ อุปกรณ์หลายตัวนะครับ จะเสียไปตามมันไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูต่อไปเนาะโอเค จากนั้นเนาะเดี๋ยวเราลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คว่า เออเราจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเนาะตัวนี้ไม่มีภาคขยายอยู่แล้วนะครับ ออกแล้วนะครับ ไม่มีภาคขยายออก เดี๋ยวดูพัดลมจะเป็นไง เดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ นี่นะครับ พัดลมจะติดตลอดเลยนะ เห็นไหม อย่างเงี้ยแสดงว่าเอ่อเมื่อกี้ภาคขยายมันช็อตอยู่นะครับ ทำให้แบบระบบมันตัดไฟนะครับ นี่นะนี่คือยกภาคขยายออกนะ พัดลมหมุนดีเลยนะครับ โอเค อย่างนี้มีความเป็นไปได้นะ ถ้านั้นเดี๋ยวผมมาวัดไฟในจุดเดิมก่อนนะครับเนาะ ที่ว่าเราลองเมื่อกี้ที่ไฟมันหายไปนะครับ อาร์ ห้าสี่ ขาเข้านะครับ นี่ตัวนี้เราต้องตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้มา นี่ยังไม่ขาดนะครับ I ไม่ขาด ขาเข้านะครับ สิบสอง นะครับ อาร์ สิบเก้า ขาออก ไม่ขาด โอเคนะครับ ไม่แน่ ถ้าเราโชคดีเราอาจจะเปลี่ยนแค่ตัวภาคขยายอย่างเดียว นี่ อาร์ สิบสอง ฝั่งออก เอ้ย ไม่ขาด ฝั่งเข้า ฝั่งออก เฮ้ย ไม่ขาด ฝั่งเข้า ฝั่งออก เฮ้ย ไม่ขาดสักตัวเลย โชคดีไป เข้า ฝั่งออก โอเค โอเค ต่อไปแล้วก็เพื่อความอาจจะฟุกนะครับ เราเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลย ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ <laughs> เผื่อมันจะฟุกนะฮะ แต่ที่แน่คือภาคขยายสองตัวเนี้ยมันเสียอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ประเด็นคือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแล้วมันจะใช้ได้ไหม เหลือสองเม็ดพอดีนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ <laughs> ต้องลุ้นนะฮะ เหลือสองเม็ดพอดีเลย